สวัสดีครับ พบกับ ForFaem Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้แฟมไม่ได้จะมารีวิว ไม่ได้จะมาแนะนำอะไรเลย แต่วันนี้นะครับแฟมก็จะกลับมาพร้อมกับการทำขนมนั่นเองครับ ซึ่งวัตถุดิบหลักๆของเราเนี่ยนะครับ ในการทำวันนี้เนี่ยก็หาง่ายมากๆ แล้วก็ อุปกรณ์รวมถึงวิธีทำเนี่ยก็เหมาะสำหรับเด็กหอทั่วไปด้วยครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาทำคุกกี้ไมโครเวฟนั่นเองครับ แต่ว่าคุกกี้ไมโครเวฟของแฟมในวันนี้นะครับ จะมีวัตถุดิบแค่ สาม อย่างเท่านั้นเอง และวัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับ ที่มี สาม อย่างนั้นเนี่ยก็ได้แก่นี่เลยครับ อันแรกเลยนะครับก็คือเนยนะครับ ซึ่งจะใช้ชนิดเค็มหรือชนิดหวานก็ได้ครับ มาร์ชเมลโล่นะครับ แฟมใช้มาร์ชเมลโล่แบรนด์นี้ นะครับ ซึ่งมาร์ชเมลโล่เนี่ยจะใช้เป็นเล็กเป็นใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราต้องการเลย คุกกี้โอริโอนั่นเอง จะใช้กี่ชิ้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแฟมจะกำหนดอัตราส่วนยังไงนะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ ที่จะมาดูคุกกี้ไมโครเวฟของแฟมนะครับ ก็ไปชมกันเลย
อันดับแรกนะครับเราก็เตรียมมัชเมลโล่แล้วก็เนยของเรานะครับ ตัวแรกเลยเราก็นำเนยของเราเนี่ยนะครับที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในภาชนะแบบนี้เลยโดยใช้ช้อนนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเตรียมเนยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำมัชเมลโล่นะครับใส่ลงไปตามชอบเลยนะครับตามอัตราส่วนที่เราต้องการเลยไม่แคร์ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเตรียมในส่วนของเจ้าโอริโอกันนะครับโดยเราจะนำโอริโอของเรานะครับใส่เข้าไปในถุงใบนี้นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามีเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าโอริโอเนี้ยนะครับเขาได้ทำลายของเจ้า โอริโอขึ้นมาใหม่นะครับไม่เหมือนเดิมเลยโอเคเมื่อเราทำการใส่โอริโอเข้าไปในถุงแล้วนะครับเราก็บดมันให้ละเอียดพอสมควรนะครับไม่ต้องละเอียดมากให้มันยังเป็นเนื้ออยู่นิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำเจ้ามัชเมลโล่แล้วก็เนยที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับมาเข้าไมโครเวฟนะครับเป็นเวลาหนึ่งนาทีครึ่งโดยประมาณนะครับ ซึ่งเราต้องการที่จะละลายมัชเมลโล่แล้วก็เจ้าเนยนั่นเอง แล้วก็ครบเวลาแล้วนะครับ เราก็จะได้เนยผสมกับมัชเมลโล่นะครับ อย่างนี้มันร้อนมากต้องระวังนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะใส่เจ้าโอริโอผงที่เราบดไว้นะครับ ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ส่วนแฟ้มนะครับจะเติมนมลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้มันแข็งแล้วก็ด้านจนเกินไปนะครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ เราก็จะได้เป็น เหนียวๆแบบนี้นะครับ คล้ายๆ เอ่อกะละแมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เมื่อเราได้เป็นเหนียวๆแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการแพ็คใส่ถุงนะครับ ตักใส่ถุงที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ เราก็จะได้แบบนี้ หลังจากที่เราแช่เย็นไว้แล้วนะครับ แฟ้มบอกว่าให้แช่หนึ่งชั่วโมง แต่ว่าแฟ้มเผลอแช่ไปตั้งข้ามคืนนึงแน่นะฮะ ก็จะเป็นรูปออกมาแบบนี้นะครับ แข็งนิดนึง
ครับแล้วตอนนี้นะครับขนมของแฟมเนี่ยก็ครบ ข้ามคืนหนึ่งแล้วแฟมก็ใส่ช่องฟรีซไว้นะครับและนี่ก็คือผลงานของเรานะครับ นี่คือผลงานของเรา นะฮะเป็น Oreo Marshmallow นะครับก็จะเป็นคล้ายๆคุกกี้แล้วก็เป็นบิสกิตนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มันเป็นลักษณะยังไงนะครับ นี่นะครับก็คือตัวของมันลักษณะแบบนี้ เห็นไหมฮะ ซึ่งข้างนอกเนี่ยนะครับมันก็จะนุ่มๆเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนมัชเมลโล่นะครับแล้วก็เป็นครีมนิดนึงเพราะว่าต้องใส่นมเข้าไปนิดนึงด้วยนะครับแล้วก็ข้างในของมันเนี่ยจะแข็งๆกรอบๆหน่อยเดี๋ยวดูกินให้ดูฮะ นี่ ข้างในจะมีส่วนของมัชเมลโล่อยู่ด้วยเป็นไส้มัชเมลโล่นะคะเห็นไหม
ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองทำนะครับ ก็ลองใช้วิธีของแฟ้มดูนะครับ แล้วก็ลองทำกันแล้วก็มาแชร์ให้ดูว่าผลงานที่เพื่อนๆทำมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนคลิปของแฟ้มในวันนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปกินก่อนดีกว่า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe แฟ้มด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย